เบียทริสเอ๊บแม่โอวิทาลิสทำอย่างนี้หนีไปโอ้ช่างเป็นชะตกรรมที่น่าสงสารน่าสมเพจริง Are you ready? Ready Ness. The rats are here. Then let's go. Stay close to me. Where are g o u คิววิทาเลียสครับเดี๋ยวกันนะมีอะไรเก็บบ้างอะ่ะอุ้ยเดินตรงเดียวเลยเนะี่ย Shut up, you old <laughs> you you, and yet, look at you. am <laughs> you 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 you. You're alone! Oh, okay, your what exactly? I still have things to teach the carrier... and his friends. ออไอ้พวกไอ้นี้เนี่ยมันเอาไฟลงมานะเฮ้ยหนูขาวกับหนูดำนะฮะเอาอเว้ยฝ่ายหนูดำนะมันไยหนูขาว ใช่ไหมนี่แล้วมาดิเออไม่ทันมันอี่หนูขาวหนูดำแล้วไอหนูขาวว่าไม่กลัวไฟเว้ยแต่หนูดำมันกลัวไฟ ไฟไหมละไปเอออุ้ยดันไม่ไปเว้ยดันไม่ไปฮะหนูดำมันกลัวไฟฮะ Ông ấy á khảo mới đủ cay đấy Ờ lũ lũ một Má anh lấy ăn điệu ít tháo ấy ui cướp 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 mấy? Đập cướp lâu, kẻ. lâu cướp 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 lâu. cướp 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 lâu แม่จ๋าโอยเอเอาเออขอบคุณมากสกดเลยวะคืกแกมันบ้าไอ้คนเล่นก็บ้าเอ้จุ้ย เกมเลยวะเอาเฮ้ยเอาไงฮนะเฮ้ย,อ,ยอะไรนเนี่ยหน,น,นูขาวเหยียบได้นะเพื่อนเราเออ ไอ้หนูดำนะตัวหูขาวอย่าไปยุ่งกับมันนี่ไงอฮิวโก้ได้ยังเออฮิวโก้ไปแล้วก็โดนขวางนั่นไงเออแม่งยีหลอดเดิมเลยแล้วมันก็มาอีกแล้วเข้าหลุมเดิมรอมึงนี่ดีกว่าลบเออเอาอย่างฮิวโก้ได้ไหมอุ๊ยโอ้ยยังไม่ได้นะ นีนี่ตอนนี้จังหวะนี้ฮิวโกโ้เออฮิวโก้แล้วแล,ล้วเออนี่แหละกองทัพหนูดำหนูดำหนูดำเตรียมยิงไหมเออเตรียมยินแล้วแกเอานี่เราขาบับเรียบร้อยเออเออไปวิ่งมึง ผมใช้กลยุทธ์นี้หลอกล่อมาสองสองมาสิบรอบไปเม่สิบรอบจะตายป้าลืมที่มันลงดินนะเนี่ยมันลงดินนะเดี๋ยวมันจะโผล่ไปข้างล่างเลยนะถ้าเรากระจายสีขาวให้มันมากไปเนี่ยหมายร้ายไปแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเต็มไปด้วยสีขาวเลยะตายนะเอ้ย้นี่นี่แล้วอเล็กโกอล็กโ ไปเลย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 เอาเลยนั่นแหละครั้งที่สองทำ <'m> ไม่ได้นะครับเนี่ยได้ประมาณเนี่ยรอบสองก็ตายดูด,ดิาตายไหมเนี่ยไม่เหลือจบไล้วเนี่ยโอ้ย่างเหลือเกิน เอาดีมาดิจะมันตีเร็วขึ้นนะนะไอ้บ้าเอ้ยหน,นีนี่เขาไปไม่ทำตามรูทีนฮะไปแล้วนี่มันป่ปปาไฟใหม่ละแล้วคอยดับไปดยนะนี่แล้วเดี๋ยวมาตายดินตายดินตายดินนั่นไงรถเออไปหาดูด๊าหาดูด๊าเอาอยัางเอาอยัาง โอ้ไม oh <my> ่แล,ล,ล้วอีโหยอีสารเลวเอ้นี่ดับเอาเลย,ยก็ยัโก็แล้วคอสอยังไม่เคยได้สามครั้งเลยนะขออีกทีขอขอ,อีกทีเฮ้ยอีขาวหงหลังระว,วังเออเร็วนี่เรวตายไหมเอ้ยตายไหมตายจนได้นะอีสารวัตรเอ้ สู้แกไม่ตั้แต่เช้าแลวนะไม่ยังไม่ชนะและทีโอ้โหเอาหินปาลาสามรอบไม่ตายนะมีบาทหลวงคนนี้เป็นไงเก่งมากฮิวโกใจะเย็นนะมันจบแล้วฮิวโก้เฮ้ยอย่าบอกนะยังไม่จบอย่าลุกขึ้นมาแก เ้ยตายซะแล้วมาใสียยิ้มอีกเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเ็สิ่งร่างเราคิวก,ก้เอาน่าจะจบแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับอัสโซโบสตูดิโอนะ ก็จบกันสักทีนะครับอัพเบรคเฮลนะครับเป็นเรื่องราวของโรคระบาดนะครับการระบที่เกิดขึ้นในยุทธวิยุโรปนะครับในช่วงปี1348-450ถึงถึงนะก็คลาชีวิตคนในยุโรปไปเนี่ยร่วม2 2 0 0ล้านคนนะครับก็เกือบเกบืของประชากรในยุโรปทั้งหมดเลยนะก็เป็นเกมที่อยู่ในช่วงระหว่างนั้นพอดีนะครับเรามาเราเกิดในตระกูลของอัศวินนะเป็นไฮบอลนะครับก็ เป็นสองพี่น้องนะสองพี่น้องอามิเซียกับฮิวโก้นะครับซึ่งฮิวโก้เนี่ยเขามีพลังในการควบคุมหนูซึ่งไอ้บาทหลวงตัวนี้ก็อยากได้พลังของฮิวโก้ไปครอบครองนะซึ่งตัวเขาเองก็มีพลังอยู่แล้วนะก็พยายามที่จะทําลายตระกูลเรานะครับพ่อเราก็โดนฆ่าตายไปในการนี้นะครับก็จบลงด้วยประการชนีนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาคสองต่อนะครับ ภาค2เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับคัดเลือกนะครับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเกมออฟเดียปี2021ด้วยนะแต่ว่าแต่ว่าแพ้ e l d e อ r ์ริงนะครับเอเดอร์ริคว้าไปครองด้วยความที่เกมที่ดีมันออกมาพร้อมๆกันในช่วงปีนะก็เลยไม่ได้รางวัลไปครอบครองนะแต่ก็ถือบทวิจารณ์ณหรือว่าเรื่องต่างๆเนี่ยเกมเพลน่าจะสนุกกว่าภาคหนึ่งะครับเพราะว่าภาคหนเนี่ย ไม่รับการเสนอชื่อใดๆนะแต่ว่าภาค2ได้รับการเสนอชื่อนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูภาค2กันต่อนะครับก็สเปเชียลแท้งขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมจุลน้อยชาแนลช่องสเปราครับเอ้อยังไม่จบฮะทีเดเลเทอร์นะครับ3วันต่อมา alright let's go เดินกมภาพันหนึ่งพันเก้าเออหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้านะครับพออีชาร์เดอร์ไม่ชอบแบบนี้เป็นกรรมมั้งอ๋อแม่เราปลอดภัยนะครับเราต้อง l ลีฟเดอ e เรจินน์นก็คืออพยพอ่ะ The nest is still there, but it's empty. <sighs> I can't believe the rats are gone for good. Let's hope they are... Oh, Misia, Hello. look! Huh? Oh? You want to try your hand at shooting? Not me. My sister's really good. Right, Amicia? Tight. Right. Let's have a go. Good, good. The rule is simple. You have six stones, six possible shots. Try and shoot as many targets as possible. Are you ready? Oh! เหมือนตอนที่เหมือนตอนที่เริ่มต้นเลยนะครับที่เราไปยิงลูกหนังติกับพ่อนะ <Yes. S 1> เออเสือันมผมยังไม่คล้องนะ <Ooh. S 1> แต่ตอนนี้แบบโอ้โหค,คล่องขนานี้ <c oughs> เป็นไงหก <c oughs> ดอกเข้าหมดเลยเลยอไหนไงหมดแล้วนี่อ๋อนู่นนะ เป็นไงคุณร hey, you know yes, well ูวมนคุต้องแอ้ e งได้ดอมได้เป really? hey, ิ้ลมานะแอปเปิ้ลน่าลู้เหนือไปกินปเออไม่ล้างก่อนละสามวันแลวครับที่ไม่มีหนูนะจะมีงานเกิดขึ้นนะครับ Back. เออลูคสัสรออยู่นะเอาฮิวโก้วิ่งหนีนะอ,อยู่นานนะโกทูดแฟร์ครับไปที่งานนะครับเอ้ยคนงานนะจำได้เหรอนี่เป็นเซอร์ลูคสัสนะไอ้แม่เซอร์ฮิวโก้อะไรอ่ะ Look, the ไปเถอะฮิโก้อย่าสนใจเลยมันไม่ให้เข้างานนะ <the> <Come on. S 2> บอกว่าจะมาคนสำคัญอนะไรวะเราเป็นเลดี้นะเนี่ยเลดี้อามิเซียนะี่ <Wow. S 2> ับเซอร์เซอร์ฮิโก้อะฮะ ไม่เป็นเซอร์นะครับเซอร์ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าชนชั้นอัศวินนี่ไม่น่าจะไม่น่าจะสืบทอดตามียกว่าตามสายเลือดเพราะว่าเพราะว่าชนชั้นอัศวินเนี่ยกษัตริย์สามารถตั้งขึ้นเองได้ได้เองนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดพวกระดับตดยุกหรือบาลอนอะไรที่มีห้านดับนะครับชนชั้นของอังกฤษเนี่ยเขาจะแบบว่าอันนั้นเขาจะสืบตามสายเลือดนะครับ เหมือนราชวง์เรานะครับแต่ท่านไนท์เนี่ยเซอร์หรืออัศวินเอเอเซอร์และศวินเนี่ยเขา all right. All right. คนธรรมดาก็สามารถเป็นได้นะ <Yes. S 1> ถ้าทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินนะครับ <Yes. S 1> เหมือนเซอร์ <Yes. S 1> อเล็กฟิกฟ์สันะ okay, นะโอเคปะลูคัสรออยู่ <made> พร้อมแล้วปก็ att, ung, จะเดินทางนะครับ <Good. S 1> ไป นี่คุณแม่นะเอยแม่ยังรอดนะโอ้มิลลี่เขาจากไปแล้วไม่เป็นไรหรอกนะ <How S 1> นเขามี <Not S 1> บางอย่างที่ต้องทำเหรอปโอเคครับเอรอเดินทางนะครับแต่เรื่องหน้าจบตรงนี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้ว n g e ะ She has to g e t her, strength bought, her right. s t r e n g t h back. w i ้ h the h e อ b s ค o u b o u g น t she'll s ้ <ly>? like a c k n ุณนมาเอ่าคุณมากน่ะสวย่าวยกคุณ่าวยมเามคุณ่าน่ามน่ลคุนามค่าสนมาาเวเวย h i ก y o u คุณน่ o มา l เ k e a ุณน่า y y โอเคเรื่องก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเราก็ไปหาแผ่นดินใหม่นะเดี๋ยวเราดูในภาคล้วกันนะครับว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันแล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกในภาค2นะครับอ b ะเบรกเทลอินโนเซนส์